สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ หาเห็ดแนวกินคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ได้ออกมา นอกบ้านนอกสถานที่ มื้อนี้ก็เลยหาเห็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องคือเก่าละครับมื้อนี้ก็นี่ครับปาดถุงได้เนื้อมาพี่น้องสิก้อยกินสู่พี่สู่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนื้อเพิ่นเอามาเป็นชุดเป็นแพ็คนะพี่น้องนี่ รวมมาชุดละร้อยกว่าบาทนี่มีตับน้อยนึง นี่เนื้อเนื้อกะ น้อยนึงครับพี่น้องสิก้อยสู่พี่สู่น้องกินครับพี่นี่สิก้อยเลยนี่ เนี่ย ตับ ตับแล้วก็เนื้อ ผ้าขี้ริ้วสามสิบกีบมีน้อยนึงครับ โอเคจะได้กินทั้งสดครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิก้อยสู่พี่สู่น้องกินเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเขามาซอยเห็ดก้อยกับรสพี่น้อง บ่ได้กินโดนครับ มื้อนี้สิซอยตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ตอนหน่อยบ่ครับตอนใหญ่ๆ นี่ครับซอย มันก็เป็นเนื้อครับ อาจสิบ่หมดครับจักหน่อย นี่โอ้ยมีดเขาดีแท้ อันนี้สิซอยก้อยครับพี่น้อง ก้อยเป็นตอนเนาะ ตอนใหญ่ๆ เอาประมาณนี้ก็พอครับพี่น้องก้อย แล้วก้อยต้องบอกพี่น้องนะครับอย่าก้อยหลายก้อยพอประมาณ ถ้าก้อยหลายมันก็สิบ่แซ่บนะครับ ต้องก้อยให้มัน พอดีพอดีจัก คาบละร้อยถึงห้าสิบบาทโอเคแซ่บ ถ้าเฮาเฮ็ดใหญ่กว่านั้นมันสิเป็น คือเฮาเฮ็ดในงานนะครับพี่น้องบ่แซ่บ เดี๋ยวเฮากลับไปปรุงกันเลยครับพี่น้อง โคเลโคเล แซ่บแน่นอนไปครับ ตัวนี้เป็นเพียสดครับพี่น้องเสียผสมพร้อมแล้วนะแล้วต้มเพียก่อน นี่ครับทอดตั้งเตาไว้อยู่นี่ ต้มเพียครับต้มเพีย จะได้ก็ให้มันสุกก่อนนะพี่น้อง วันนี้มากินอยู่ข้างบ้านครับ มาเฮาต้มเรียบร้อยครับบัดนี้ก็ใส่นี่ครับ เนื้อลงไปโลด ใส่เลือดลงไปน้ำพี่น้อง เอาช้ำๆเลย เลือดนี่ก็เป็นเลือดผสมเด้อพี่น้องเด้อ แช่เลือดไว้จักหน่อย ให้มันช้ำๆพี่น้อง ปรุงครับปรุง เดี๋ยวก็ใส่พริกเลยครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดหลายเผ็ดหน่อยมักแล้วแต่ตามสไตล์ครับพี่น้อง ผงนัว ข้าวคั่ว โคเรียก่อนครับ ว้าว น่ากินมาก เกลือจังหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลามันหอม มื้อนี้ไม่ได้ก้อยขมนะครับพี่น้องก้อยร้อยเลือด ปลา หอมแน่นอนพี่น้อง ชิมมึงชิมมึงพี่น้อง อือหือ แซ่บ วันนี้เราก็ใส่บักนาวพี่น้อง จักสองเปลืองก็พอ นี่ ตามด้วยผัก นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกัน วันนี้เรามากินข้าวนำกันครับมื้อนี้น้องปิ้งก็อยากกินน้ำครับ
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดี แต่สิได้ยินเสียงรถเสียงล่าเนี่ยครับแล่นผ่านว่าอยู่ข้างถนนเลย
มาเขามาตอนนึง
<laughs> เอาเลยบ่เอา
กินเลย
สั่นเลย จวดจานรถพี่น้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
โอ้ยาย
เพื่อสีแดงกันเหนื่อยเติบเลยพี่น้องนะมื้อนี้มากินข้าวนอกบ้าน ตามภาษา อืมจับ หิวข้าวพี่น้อง ร่วมได้กินข้าวเช้า อืม บ่ได้กินโดนพี่น้อง ซอยตอนใหญ่ๆครับเนื้อแดงๆ
เสียงดังก๊อบเลย
นี่ผักซี่ผักซี่ลาวเฮาบ้านนอกพี่น้อง ใส่ออมกบออมเขียดที่แซ่บพี่น้อง เสียงรถแล่นวึดๆพี่น้อง มาแต่เขา ตับตอนใหญ่ๆพี่น้อง
แรงกรอบมาก
อืมอืม สดคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับคำใหญ่ๆ อืม เอาหมด จักแซ่บบ่แซ่บข้าวสี่ห่อหมดแล้วพี่น้อง น้องปินก็กินก้อยเป็นนะพี่น้องเนาะ อื้อหือ กินเก่งอ่ะ ก้อย บ้าข้าวหมดกล่องพี่น้องมึงนี่ เป็นไงแซ่บบ่แซ่บข้าวหมดกล่อง โอ้โหตับกองดีเลย อืม อืม เอาเนาะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำ ไปแล้วครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ